นี่นะคะ เจ้าของ Jungle Park ตัวจริงนะคะกำลังกินรองเท้าถุงเท้าเล่นอยู่นะคะแล้วหนูแอบร้องไห้เนี่ย <laughs> แอบร้องไห้เหรอลูก สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะมาในคอนเซ็ปต์ที่แบบว่าโอ้โหหนาวมากหนาวสุดๆเลยนะคะ หลังจากที่เราโดนสามีนะคะ แกล้งมาว่าตอนนี้นะคะที่เขาใหญ่อากาศหนาวมาก ซึ่งตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขุดต้นไม้นะคะ จากที่หนึ่งนะคะ ไปลงที่ Jungle Park เอาไปลงในจุดที่มันสมควรที่จะลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีสิ่งที่เราจะทำเพิ่มมากขึ้นที่แม่หนูเนี่ยกำลังจะอัปเดตทุกคนฟังค่ะ นี่นะคะ นี่ ต้นไม้มันเละนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเดินทางมาจากกรุงเทพสู่เขาใหญ่นะคะ มันก็ทุลักทุเลนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปดูของจริงกันตรงนู้นเลยนะว่ามันคือต้นอะไรที่เราจะลงตามแผนผังที่เราสร้างเอาไว้ ไอ้เจ้าตัวก้อนนี้นะคะ มันจะไม่ใช่ Jungle Park อีกที่หนึ่งนะคะทุกคน มันคือที่เดียวกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นซูมนะคะ จากก้อนตรงเนี้ยสีเขียวๆตรงเนี้ย มันเป็นเจ้าตัวนี้อีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ที่บอกไปนะคะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยไอ้ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ที่เราลงไว้ใช่ไหมคะ และตรงนี้มันจะเป็นลานศิลปะเห็นไหมคะทุกคน น้องเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะระเบิดจินตนาการ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนเกี่ยวกับความรู้เนี่ยคือเราต้องต่อยอดจินตนาการของเด็กตัวเล็กๆเนี่ยให้มันแบบไปต่อเรื่อยๆโดยแบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ เช่นมันอาจจะเป็นบ่อดินบ่อทรายนะคะ หรือว่าจะเป็นลานไว้แบบว่าเป็นวาดรูปอะไรคือที่มันเลอะเทอะทุกคนก็คือแบบสีน้องสีน้ำสีพู่กันอะไรเงี้ยสามารถที่จะแบบสะบัดสะบัดสะบัดแล้วมันก็เลอะเทอะได้ เดี๋ยวแม่หนูนะคะ จะขอเวลานะคะ ไปซ่อมนะคะ ไอ้เจ้าตัวเวอร์ชันซูมนี่ก่อนนะ เพราะว่าจริงๆตอนแรกมันมาแล้วมันสวยมากนะ รู้งี้แบบว่าถ่ายไว้ก่อนดีกว่านะคะ ก็พอได้แหละ เพราะว่าเนี่ยเมื่อกี้ขนของมาเยอะมากจากกรุงเทพนะคะ มันก็เลยเละเทะนิดนึงแล้วเดี๋ยวแม่หนูก็จะเอาไปซ่อมนะคะ มันก็อาจจะดูสวยงามหรือมองเห็นภาพชัดมากกว่านี้นั่นเองนะคะ ทุกคนไปค่ะ ไปดูกันเนาะว่า เจ้าต้นไม้ที่เรากำลังจะไปปลูกเนี่ยนะคะ ที่เรากำลังล้อมขุดมันขึ้นมาแล้วจะย้ายไปที่ Jungle Park คือต้นอะไร มันจะสวยงามขนาดไหนนะตำแหน่งของมันนะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ตรงจุดนู้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เดินไป <laughs> เพราะว่าแม่หนูไม่เดิน เหนื่อย คือการย้ายต้นไม้ทุกคนมันต้องขุดล้อมแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่ามันต้องเป็นการรักษาราก
ค่ะ แล้วก็ขุดแค่พอประมาณเอาหลุมลง
ค่ะ
แล้วก็เอาไม้ค้ำไม่ให้มันโยก
ค่ะ ไม่ให้มันโยก
ไม่ให้มันล่มด้วย
ค่ะ
ถ้าเราไม่รดน้ำไม่ใส่ปุ๋ยมันก็ตาย
มันก็ตาย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ใช่หน้าฝนแล้วไงคะ
ใช่
อันนี้ลืมบอกไปว่ามันคือต้นลีลาวดีนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งก็คือชื่อต้นลั่นทมนั่นเองนะคะซึ่งจริงแล้วมันจะเป็นไม้ดอกยืนต้นนะคะต้นไม้ประเภทนี้แล้วนะคะมันก็คือจะอยู่ในวงตระกูลของดอกลั่นทมนั่นเองนะคะลั่นทมอ่ะมันมีความเชื่อผิดๆมากเลยที่เขาบอกว่าไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน
ใช่
ซึ่งไม่จริง
ไม่จริง
ลั่นทมมันไม่ใช่แปลว่าระทมนะคะคนเข้าใจผิดว่าปลูกแล้วมันจะแบบว่ามีความเศร้าโศกอยู่ในบ้านไม่ใช
ไม่ใช่ ด่อกก็หอมมาก้
เอ ยซิสยืนยันหอมมากทุกค
เหรอ หอมมาก
น หอมมากแล้วมันจะทุกข์ได้ยังไงมันมีหลายสีมากมีสีขาวสีแดงสีเหลือง
มีใช่ใช่ สีเหลือง
สีฟ้ามีไหมคะไม่มี
ไม่มี
<laughs> อันนี้ไม่ใช่นะดอกไฮเดรนเยีย
แต่มันเป็นสีออกบานเย็นอะสี
สีอะสีชมพูแบบว่า
เออนั่นแหละ
ปิดปรีด
สีสวยมากเดี๋ยวเห็นแล้วจะเอามาปลูกให้เห็นตรงนั้นไหมที่เขาปลูกกันนะตรงทางเข้ามาเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ ดังเลยค่ะ
ตรงทางเข้ามาบ้านตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ยตรงตึกอ่ะตรงทางแยกมานั่นน่ะเห็นไหมเป็นจุ่มเลยเห็นไหมสวยมากเลย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวไปดู ยังไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวไปล้อ
ติดทางเลย
มมา <laughs> ถึงเขาแบบนิยมใช้ในตามแบบพวกสปา
<laughs> ใช่ถูกต้อง
พวกตามโรงแรมทุกคนจะสังเกตเลยคือตามโรงแรมตามสปานี่คือจะต้องแบบมีนะดอกลั่นทมเนี่ยดอกลีลาวดี
ใช่ ใช่เห็นไหมที่เขาเหมือนคนไอ้นั่นน่ะเขาจะพอเขาก้าวผมขึ้นเขาก็จะเหน็บ
ใช่ใช่ใช่เป็นสาวเหนือ
เขาเห็นไหม สวยไหมเออ
เราจะเจอต้นเนี่ยตามภาคเหนือเราก็จะก้าวผมขึ้นไปเราจะทัด
ใช่ไหม ใช่ ก้าวผมแล้วก็จะเอาดอกอันนี้เออทับสวยมาก ต้นเล็ก
ฝนมันตกแรงเนาะอาทิตย์ที่แล้วน้ำท่วมไหมคะ
ท่วมแด
ดีนะไม่มา <laughs> ว่าหนูจะพาไปดูนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นที่พี่ๆเขาว่าขุดเอาไว้แล้วนะคะที่กำลังจะรอการขนย้ายขึ้นไปนะคะและนำไปลงในตรงจุดที่เป็น Jungle Park นั่นเองนะคะไปแล้วอย่างนี้คือรากมันไม่ขาดหรอคะเวลาเรา
ไม่ไม่อันนั้นไม่เป็นไร
เพราะมันเดี๋ยวมันก็ไปอยู่ตรงนั้นแต่มันก็ขยายต่อ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวมันขยายเองรากเล็กมีอยู่ไม่เป็นไร
ค่ะ
แล้วเราก็เอาน้ำลด
ก็นี่นะคะนอนเรียงรายกันนะคะน้องๆคนสวยนะคะ แล้วก็ตรงโน้นอีกนั่นเองนะคะเดี๋ยวต้นนี้เราก็จะเอาไปปลูกด้วยนะคะนั่นจะเป็นต้นโอ๊กนั่นเองนะคะทุกคนค่อนข้างที่จะใหญ่มากคือยังไม่รู้นะคะว่าจะขนไปได้หรือเปล่า
ยาก
หนูว่ายากเพราะว่าโอ้โห
มันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก ไปค่ะทุกคนเราก็เดี๋ยวจะไป Jungle Park ต่อนะคะ ในการนะคะลำเลียงนะคะพาน้องๆเนี่ยนะคะไปอยู่ถิ่นที่อยู่อาศัยใหม่นะคะน้องๆจะต้องแบบว่าเติบโตมานะคะเป็นสาวน้อยสาวสะพรั่งที่แบบว่าสวยสดงดงามแน่นอนค่ะ ไปคันนี้ได้ไหมอยากไปกระบะ ไปค่ะทุกคนเราก็จะขึ้นรถไปนะคะซึ่งตอนนี้นะคะมีเด็กน้อยนะคะ เห็นไหมทุกคน มีเห็นเด็กคนนึงไหม เจ้าของ Jungle Park ตัวจริงนะคะกำลังกินรองเท้าถุงเท้าเล่นอยู่นะคะ ร้องไห้ทำไมอ่ะ หนูแอบร้องไห้เนี่ย <laughs> แอบร้องไห้เหรอลูก ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ The Jungle Park ซึ่งระหว่างที่ทีมงานของเรานะคะกำลังขุดล้อมต้นไม้ของเราอยู่นะคะ ให้ไม่เสียเวลาแม่หนูก็ทำการนะคะ มาเดินชี้เป้าคร่าวๆก่อนละกันนะคะ ว่าจุดตรงไหนบ้างนะคะ ที่เราจะเอาน้องๆลีลาวดีนะคะ ต้นไผ่ต้นมะม่วงต้นหมากเนี่ยนะคะ มาลงนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ต้นไผ่ดิต้นโอ๊กซึ่งเราก็จะมาทำการชี้เป้านะคะ บอกพี่ๆเขาคร่าวๆนะคะ ตรงนี้เลยค่ะลีลาวดีตรงนี้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะตราบใดที่เรามีซิสทุกอย่างก็จะสวยงาม ใช่ ตรงนี้ก็คือทำการ mark ตำแหน่งไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวซิสนะคะก็จะพามาลงต้นไม้ตามจุดที่เราบอกนั่นเองนะคะ ซิสคะ ต้นโอ๊กเอามาได้ไหมคะ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ขุด
จะขุดได้ไหมไม่รู้นะ
ยังไม่รู้
เพราะว่ามันดินแข็งมากดินมันแข็งมันเป็นหินแบบเนี้ย
ได้ค่ะ
เวลาขุดลงไปแต่ไม่รู้จะขุดได้
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ จุดที่เราจะ mark ไว้ลงต้นหมากเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราลงเนี่ยพวกแบบน้องๆลีลาวดีนะคะ ต้นหมากต้นมะม่วงเนี่ยนะคะ มันจะน่ารักขนาดไหนคือพื้นที่มันก็คือจะดูมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะดู lively มากขึ้นเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นคือตอนนี้ เราปลูกเป็น10แล้วอะ10 20แล้วอะแต่มันยังไม่เขียวนะด้วยความแบบว่าพื้นที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงใช่ไหมคะมันก็อาจจะแบบว่ายังแบบเขียวไม่เต็มที่อะไรอย่างนี้เนาะโค้งนี้ค่ะที่เราจะลงนะ นี่ ต้นหมาก สวยงามใช่ค่ะ หมากน้องหมากจะอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ เราก็จะกลับมาใหม่นะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะคะ ร้อนมากเลยแล้วคือน้องๆต้นไม้เขาก็ยังแบบว่าล้อมมาไม่ถึงนะซึ่งเดี๋ยวถ้าล้อมมาถึงเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะมาอัปเดตกันนะคะ ตลอดเวลาเลยซึ่งตอนนี้แม่หนูเนี่ย standby อยู่ตรงเนี้ย Jungle Park เนี่ยร้อนๆอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยนะคะทุกคนแต่อยู่บนแอร์จ้าแล้วรอบนี้เราก็มีชุดคลุมนะคะ ตอนแรกเราหนาวใช่ไหมแต่ตอนนี้มันร้อน แล้วก็มาคุมแดดแทน ค่ะนะคะเจ้าของนะคะ Jungle Park ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ใช่ไหม ปาอาทู อาทูครับมานี่เป็นไงคะ sis เป็นไงบ้างคะพี่มายุรีอาทูมาด้วยมา สวยไหม สรุปต้นโอ๊กมาได้ไหมคะ ขุดไม่ได้ หรอคะไปดูกันไปดูพี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะทุกคนว่าต้นเนี่ยที่ลงไปแล้วเนี่ยมันสวยขนาดไหน ซึ่งตรงเนี้ยที่วางแผนเอาไว้ใช่ไหมคะ มันเป็นทางที่ค่อนข้างที่จะเป็น2เลนถนน2ฝั่งที่เป็นสนามแข่งรถนะทุกคน และเห็นปะการที่เราลงต้นไม้2ฝั่งเห็นไหมตรงเนี้ยมันกินโค้งไปนิดนึงละเห็นปะตรงเนี้ยมันกินโค้งไปหน่อยหนึ่งใช่ปะตรงนี้มันก็เป็นทางโค้งเหมือนกัน คือมันดูเหมือนแบบเป็นซุ้มต้นไม้อะ ซิสก็บอกสวยทุกต้น มันจะรอดไหมคะเนี่ย ต้นไม้แม่หนูต้องรอดอันไหนคะ อันนั้นต้นอะไรอะคะ
อันนั้นไม้พยุงอะสวยน่ะ
แม่หนูชอบมากเลยการที่มีแบบต้นแบบว่าลีลาวดีแบบสองข้างทางอะไรอย่างเงี้ยทุกคนพอมันเริ่มแบบมีเขียวมีความแบบเป็นดอกเยอะๆนะคะมันก็เวลาเราขับรถผ่านมันก็จะดูแบบชื่นใจดีอะทุกคนทำไมแบบว่าคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องแบบต้นไม้ทั้งคลิปเลยใช่ป่ะจริงๆแล้วว่าจุดประสงค์ของเราเลยนะคะ Jungle Park ของเราอ่ะมันก็จะมีกิจกรรมที่เราบอกอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบเป็น activity หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเราตั้งใจที่จะทำเป็นแบบว่า activity map ทุกคนมันก็จะเป็นแบบว่าแผนที่กิจกรรมถ้าแปลตรงตัวนะคะแต่ว่าแม่หนูจะแปลเป็นตามภาษาที่เราอยากจะทำก็คือแผนที่มหาสนุกมันต้องมีจุด mark ซึ่งเวลาเราเล่นเกมแรลลี่พวกเนี้ยเราต้องมีจุดพิกัดที่เราบอกไปโอเคตรงนั้นเป็นทะเลนะตรงนั้นนะคะเป็นต้นลีลาวดีนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันมันจะเป็น checkpoint ต้นหมากต้นนี้นะให้น้องอาทูหรือเพื่อนๆเนี่ยนะไปที่ต้นนี้แล้วคุณจะเจอใบปริศนาอยู่คุณจะเจอเหรียญอยู่10เหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันเป็นการแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะเช่นอ่ะจุด checkpoint อยู่ตรงโค้งนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วจุด checkpoint ต่อไปก็อาจจะอยู่ตรงจุดนู้นนะคะเป็นบ้านต้นไม้อ่ะหรือจะเป็นจุดพักคือมันเป็นอะไรที่แบบปรับได้หมดซึ่งตรงจุดนี้นะคะถ้าสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่อ่ะแม่หนูว่าก็คงมีโอกาสได้มารีวิวมีโอกาสได้มาสาธิตให้ทุกคนดูน้องอาทูทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะสนุกใช่ป่ะแม่หนูก็ว่าอย่างนั้นนะคะมันต้องสนุกแน่นอนเพราะว่าตอนเด็กเรายังชอบเล่นเกมแรลลี่เลยอะไรเงี้ยแล้วนี่คือแบบเราตั้งใจแบบทำพัฒนาตรงจุดตรงเนี้ยเพื่อเป็นแบบว่า activity จริงๆให้สำหรับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยน้องๆอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเป็นสังสรรค์เป็นปาร์ตี้กันอะไรอย่างงี้นะซึ่งตรงจุด checkpoint ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นต้นหมากนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งต้นหมากเนี่ยตามหลักฐานแล้วว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันเกิดที่ไหนนะคะเพราะว่ามันเนี่ยจะหาได้ดีเลยนะคะก็ตามภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็คือตามประเทศแบบเขตร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียศรีลังกาหรืออินเดียนะคะส่วนเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดเท่าไหร่นะคะว่าเราอะปลูกตั้งแต่ตอนไหนนะคะแต่ตามหลักศิลาจารึกเนี่ยนะคะศิลาจารึกหนึ่งเนี่ยตั้งแต่700ปีที่แล้วอ่ะกรุงสุโขทัยเนี่ยได้มีการปลูกต้นหมากแน่นอนนะซึ่งทุกคนบอกเลย สมัยก่อนทุกคนต้องเคี้ยวหมากใช่ปะการเคี้ยวหมากเนี่ยมันมีแบบสรรพคุณประโยชน์อะไรมากมายที่คนสมัยก่อนเขาก็รู้ได้ไงก็ไม่รู้นะว่ามันมีประโยชน์นะเขาเชื่อกันมากเลยนะคะว่าจะเป็นการแบบว่ารักษาแบบโรคแบบฟันผุหรืออะไรอย่างเงี้ยคือป้องกันฟันผุเพราะว่าหมากเนี่ยมันจะมีสารหนึ่งอ่ะที่มันไปแบบว่ายับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อเอนไซม์นั่นเองนะคะอย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะคะเพราะว่าก็มีนักเนี่ยค่ะนักวิจัยเขาก็บอกมาแล้วว่าการที่คนเนี่ยเคี้ยวหมากเยอะๆเนี่ยจะทำให้เกิดโรคมะเร็งในช่องปากมากกว่าคนอื่นนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแบบศึกษานะคะผลดีผลเสียอะไรอย่างนี้เนาะลักษณะใบเนี่ยมันจะเหมือนต้นมะพร้าวเลยทุกคนเห็นไหมมันจะเหมือนต้นมะพร้าวเลยใช่ปะพอมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้วทุกคนจะเห็นนะคะว่ามันจะแตกหน่อเป็น1 2 3 4 5 6อะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้นหมากเนี่ยมันก็จะแบบว่ามีหลายหน่อนะคะแต่ว่าการที่มันเจริญเติบโตสูงสุดแล้วคือมันจะเป็นท่อนยาวๆขึ้นไปนะหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะไม่สูงแล้วมันก็จะเป็นการแบบว่าเจริญเติบโตทางด้านใบแทนนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปดูนะคะ การลงนะคะของต้นมะม่วงนั่นเองนะคะ เห็นปะแม่หนูอะเลือกจุด checkpoint ต้นมะม่วงอะใกล้ๆอะไรรู้ไหม บ้านต้นไม้นั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ปะเวลาที่อะ เราพักผ่อนอยู่ตรงบ้านต้นไม้ของเรานะคะ อาจจะเป็นกิจกรรมให้ไปเก็บมะม่วง แล้วเราก็มารับประทานกันใต้ต้นไม้ คือทุกอย่างมันก็จะมีแบบที่มาที่ไปนะ คือถ้าแม่หนูไม่ทำคลิปถ้าอธิบายคอนเทนต์ทุกคนก็อาจจะไม่เห็นภาพไง ต้นมะม่วงเนี่ยบอกเลยว่าเป็นต้นไม้ที่ นิยมปลูกกันมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันคือประโยชน์ของการปลูกต้นมะม่วงเนี่ยมันมีแบบเยอะแยะมันทนต่อสภาพอากาศมาก ไม่ว่าจะแห้งแล้งนะคะ หรือแบบหน้าฝนเนี่ยมันก็ทนนะ คือเชื่อกันว่าแบบต่อให้ไม่มีน้ำท่วมขังอะแบบวันถึง2วันอะต้นมะม่วงเนี่ยก็จะยืนหนึ่งอย่างไม่ตายนะ บอกเลยนะคะ ข้อที่2ข้อดีของมันเลยนะคะ ก็คือมันอะเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะเห็นปะมีความหนาของใบเขียวค่อนข้างมากนะทุกคน มันสามารถให้ร่มเงาเนี่ยแก่ตัวบ้านได้เป็นอย่างดี คือจะสังเกตเลยนอกจากคนจะชอบแบบว่าปลูกรอบตัวบ้านแล้วอะตรงจุดไหนที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันบังสายตา เราก็สามารถที่จะปลูกต้นมะม่วงอะได้เช่นกันนะคะ ข้อที่3เลยนะคะ คือมันปลูกง่ายมากทุกคน มันปลูกได้เกือบทุกภาคของประเทศไทยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือนะคะ หรือภาคอีสานนะ ปลูกได้ดีมาก แม้กระทั่งภาคใต้ที่มันอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ถือว่าเขาก็ยังมีมะม่วงเจ้าถิ่นของเขาทางภาคใต้ก็ปลูกได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ทุกคน มะม่วงเนี่ยพอมันออกผลแล้วนะคะ เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วว่าเมื่อนั้นก็คือเห็นกระรอกมันมากิน มันจะมีกระรอกเนี่ยมากัดแทะตามต้นมะม่วงอันนั้นอะทำให้เรารู้ได้ว่ามะม่วงเนี่ยพร้อมแล้วนะคะ ที่จะให้เรารับประทานนั่นเองค่ะ <laughs> นั่นก็คือการปลูกแบบว่าคร่าวๆของต้นมะม่วงนะคะ ที่แม่หนูรู้สึกว่า มันมีประโยชน์มากเลยนะคะ ในแง่ของด้านความสวยงามนะคะ มันก็มีด้วยประโยชน์ก็มีด้วยคือ เอาจริงๆมันวินกับวินอะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งมันก็คือมันคงทนต่อสภาพอากาศด้วย ไม่ว่าจะเป็นแห้งลงแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือแบบเป็นมือโปรมากเลยนะคะ ในการแบบว่าวางต้นไม้นะคะ มันก็ต้องแบบว่าลึกนิดนึงใช่ไหมคะ เพราะว่ามันสูง มันก็จะเป็นหลุมประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นปะ แล้วเขาก็จะเอาต้นเนี่ยลงไป คือมันมีความเชื่อด้วยซ้ำคือปลูกทิ้งเอาไว้อะเดี๋ยวมันก็คือหาเลี้ยงตัวมันเองได้โดยที่เราไม่ต้องแบบว่าสนใจมันมากเท่าไหร่นะคะคร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนที่อยู่บนรถที่ด้านหลังที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็กำลังเรียงรายนะคะ ในการแบบว่าลงสู่พื้นดินนั่นเองนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของต้นโอนะคะ ที่แม่หนูจะเก็บภาพบรรยากาศคร่าวๆมาให้ทุกคนดูนะคะ แต่วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram tidathip ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วคราวหน้าแม่หนูจะพาไปทำอะไรอีกนะคะ หรือทุกคนอยากให้แม่หนูทำอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พาน้องอาทูไปรับประทานอาหารก่อนนะ เพราะว่าน้องหิวแล้วเนอะตอนนี้ก็เริ่มมียุงแล้วนะคะ ร้อนไม่กลัวกลัวยุงมากกว่าจ้าบ๊ายบาย
เอาดึงดึง เอา